สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้าสุดจะมารีวิวยำแหนมข้าวทอด สั่งซื้อมาจากร้านเพื่อนที่ตลาดสัมมากรกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเครื่องปรุงต่างๆหลายๆอย่างที่เขาส่งมาให้ยังอยู่ดีมีสุขกันอยู่หรือเปล่าค่ะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเตือนเมื่อมีคลิปใหม่มานะคะ เรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องจะมีสองอย่างค่ะ ก็คือป้าสุดจะสั่งแหนมเนือง แล้วก็ยำแหนมข้าวทอดมา วันนี้จะมารีวิวยำแหนมข้าวทอดก่อนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มาดูผักก่อน ผักจะเป็นใบชะพูค่ะ จะมีใบชะพูมาให้ถึงเกือบ ยี่สิบ ใบทีเดียวค่ะ ก็ยังสดดีอยู่นะคะ นี่ขนาดป้าสุดเอามารับของเสร็จแล้วก็มาแช่ตู้เย็นเอาไว้อีกตั้งวันหนึ่งแน่ ต่อมาจะเป็นอะไรนะ อ่า จะเป็นแพ็คกล่องแบบนี้นะคะ ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เขาซีลเขาแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วข้างในมีอะไรบ้างดูนะคะ อย่างแรกเลย จะเป็นข้าวทอดมั้งคะ เป็นข้าวทอดนะคะ ที่เป็นก้อนๆอยู่เนี่ยค่ะ ข้าวทอด ข้าวทอดที่เขาผสมเครื่องแกงเนาะ เท่าที่ทราบมา ต่อมาค่ะ แหนมค่ะ แหนมกับหนังหมูเนาะ แค่หยิบแหนมขึ้นมาก็น้ำลายสอเลย นี่ค่ะ เราก็เอาไปวางเรียงไว้ก่อน เรียงส่วนผสมไว้ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมายำกัน คืออะไร อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือผักที่ใช้ยำนะคะ จะมีหอมแดง ขิง แล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ อันนี้ทำท่าจะไม่ค่อยสด เพราะป้าสุดเอามาแช่ไว้อีกตั้งวันหนึ่ง แต่น้องแหม่มนะคะ ที่ส่งมาให้ป้าน่ะบอกมาว่าจะมีสำรองมาให้นะคะ มีหอมแดงกับขิงที่เป็นหัวหัวมานะคะ อันนี้ถั่วทอด ถั่วทอดกับพริกทอดค่ะ ต่อไปเป็นน้ำยำ น้ำยำค่ะ ที่เราจะใช้คลุกกับยำแหนมข้าวทอด แค่เห็นก็แซ่บเลย อ่า ดูนะคะ ยังมีอีกถุงหนึ่ง คืออะไรเอ่ย เป็นข้าวทอดนั่นเองค่ะ เป็นข้าวทอดอีกสองก้อนค่ะ เขาใส่มาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีมะนาว มะนาวหนึ่งลูกค่ะ มะนาวลูกเบ้อเร่อเลย หอมแดง หอมแดงหัวใหญ่ๆ แล้วก็ขิงค่ะ คงจะมาเผื่อสำหรับข้าวทอดอีกสองก้อนด้วยนะคะ โอ้โห นี่ชุดนี้ห้าสิบบาทเองค่ะ กินกันเกือบทั้งหมู่บ้านเลย ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นส่วนผสมของยำแหนมข้าวทอดค่ะ จะประกอบไปด้วย ข้าวทอด แหนม น้ำยำ หอมแดงซอย ขิงซอย แล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ ส่วนผักค่ะ ก็จะเป็นใบชะพลู ชอบเปรี้ยวก็จะมีมะนาวมาให้ด้วย ลำดับแรกเลยป้าสุดจะอุ่นไอ้ตัวนี้ก่อนค่ะ ตัวข้าวทอดนะคะ จะนำไปทอดใหม่ครั้งหนึ่งค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วก็มาใส่ในชามนะคะ แล้วก็บี้บี้ให้ก้อนข้าวทอดแตกออกนะคะ จากนั้นก็ใส่แหนม แล้วก็หนังหมูลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็จะตามด้วยน้ำยำค่ะ ป้าสุดจะยังไม่เติมมะนาวนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อน แล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ จะมีหอมแดง ขิง แล้วก็ใบผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ผักลงไปก็เคล้าเบาๆนะคะ เดี๋ยวผักจะช้ำซะก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยถั่วทอดเลย ถั่วทอดแล้วก็พริกทอดค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย เท่านี้เราก็ได้แล้วค่ะ ยำแหนมข้าวทอด ยำแหนมข้าวทอดจากตลาดสัมมากร เผื่อใครอยากกินแบบป้าสุดนะคะ ชอบแบบป้าสุด เดี๋ยวป้าสุดจะแนบลิงก์เพจเอาไว้ให้นะคะ เพจสำหรับการสั่งซื้อยำแหนมสดนะคะ จะแนบไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขั้นตอนสำคัญค่ะ ชิม น้ำลายก็มาไม่ไหวแล้ว มาชิมกันค่ะทุกคน จริงๆอ่ะเขาจะมีผักกาดหอมมาด้วยนะคะ แต่ว่าป้าสุดเห็นมันจะช้ำๆนะคะ ก็เลยไม่เอามาใช้ ก็ใช้ใบชะพูอย่างเดียว เนี่ยค่ะ เราจะตักให้ติดข้าวทอด แหนม ถั่วทอดนะคะ แล้วก็มีผัก ให้ครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกทอดค่ะ หนึ่งคำ หอมค่ะ ข้าวทอดหอมเครื่องแกงมากเลยค่ะ เสร็จแล้วที่แหนมก็จะเปรี้ยวกำลังพอดี อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ น้ำยำพอดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกเลย น้ำยำรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากมายค่ะ คิดว่าน่าจะมีสั่งรอบสองแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าสุดไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ